ในรอบเดือนสิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรมทางหลวง ได้ดำเนินงานตามภารกิจ เพื่ออำนวยความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางแก่ประชาชน นอกจากนี้ยังได้เริ่มโครงการก่อสร้างที่พักริมทางใหม่ 2 แห่ง ได้แก่ โครงการศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา บนทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 สายกรุงเทพบ้านฉาง โดยศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา เป็นที่พักริมทางขนาดใหญ่แห่งแรกบนมอเตอร์เวย์ ก่อสร้างบริเวณกิโลเมตร 93+500 อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ทั้งขาเข้าและขาออก ฝั่งละ 56 ไร่ โครงการนี้ได้ลงนามสัญญาการให้เอกชนร่วมลงทุน รูปแบบ PPP Net Cost ซึ่งเป็นโครงการแรกของกรมทางหลวง ปัจจุบันได้ส่งมอบพื้นที่โครงการให้เอกชนเริ่มก่อสร้าง อยู่ในขั้นตอนการปรับพื้นที่ คาดว่าจะทยอยเปิดให้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน เช่น ลานจอดรถ ห้องสุขา สถานที่จำหน่ายสินค้าและบริการบางส่วน ในปี 2569 และเปิดบริการเต็มรูปแบบในปี 2570 นอกจากนี้กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองยังได้เริ่มก่อสร้างจุดพักรถคลองหลวง ฝั่งขาเข้า บนมอเตอร์เวย์สาย 9 สายบางปะอิน บางพลี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ก่อสร้างจุดพักรถคลองหลวงฝั่งขาออกแล้วเสร็จ โดยจุดพักรถคลองหลวงฝั่งขาเข้ามีพื้นที่ 16.5 ไร่ มีช่องจอดรถรวม 61 ช่อง ห้องน้ำชายหญิงและผู้พิการจำนวน 2 หลัง ห้องอาบน้ำสำหรับคนขับรถบรรทุก 1 หลัง ศาลาพักผ่อน 4 หลัง กำหนดแล้วเสร็จเดือนพฤษภาคม 2569 เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ มอเตอร์เวย์สาย 9 บางปะอินบางพลี ระยะทาง 64 กิโลเมตร ที่มีปริมาณจราจรเข้าสู่ระบบมากกว่า 200,000 คันต่อวัน จะมีที่พักริมทางเพิ่ม จากปัจจุบันมีที่พักริมทางขนาดเล็กเพียง 2 ตำแหน่ง คือ จุดพักรถทับช้าง 1 ขาเข้า กิโลเมตร 49+250 และจุดพักรถทับช้าง 2 ขาออก กิโลเมตร 48+300 ซึ่งจะอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้เส้นทาง สร้างความปลอดภัย และลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ นอกจากการเริ่มก่อสร้างที่พักริมทางใหม่ทั้งสองแห่งแล้ว ในรอบปี 2568 บุคลากรกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจและความรับผิดชอบ เพื่ออำนวยความสะดวกปลอดภัย แก่ผู้ใช้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ด้วยความทุ่มเท เสียสละ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีผลการปฏิบัติงานดีเด่น คณะกรรมการสรรหาบุคลากรดีเด่น กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ประจำปี 2568 จึงได้คัดเลือกบุคลากรดีเด่นของกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ประจำปี 2568 จำนวน 42 ราย โดยเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา นายสุวิชาญ สุรบาล ผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ได้เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลบุคลากรดีเด่น ประจำปี 2568 ประกอบด้วย กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองจำนวน 28 ราย แขวงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองจำนวน 11 ราย และกองกำกับการ 8 กองบังคับการตำรวจทางหลวงจำนวน 3 ราย เพื่อยกย่องและเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป